สาเหตุที่ทำให้สหรัฐอเมริกาตกต่ำและเสื่อมความนิยมไป ไม่ได้เกิดจากภัยคุกคามจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามที่มาจากจีน รัสเซีย อินเดีย หรือประเทศทางตะวันออกกลาง แต่เกิดจากตัวสหรัฐอเมริกาเอง นวัตกรรมที่มีการใช้อยู่อย่างแพร่หลายทั่วโลก โดยเฉพาะนวัตกรรมที่สามารถสร้างรายได้จำนวนมาก ล้วนแล้วแต่มาจากสหรัฐอเมริกาเป็นหลักเลยครับ ในส่วนของที่มาจากซีกโลกตะวันออก ก็ยังมีสัดส่วนน้อยเมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกา ยกตัวอย่างเช่น เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต เปลี่ยนทั้งโลกเลยครับ เป็นการสื่อสารที่ไร้พรมแดน คนที่อยู่ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้สามารถคุยกันได้ในทันทีเลย หรือแม้แต่เทคโนโลยีการสื่อสารอื่นๆ เช่น อีเมล เทคโนโลยี จี พี เอส ที่ปัจจุบันนิยมใช้ในการหาแผนที่ หรือจะเป็นเทคโนโลยีที่เป็น โซเชียลมีเดีย และอีกมากมายเลยครับ ที่ล้วนแล้วแต่มาจากสหรัฐอเมริกา หรือแม้แต่ภาพยนตร์ที่คนทั่วโลก ต่างชื่นชอบต่างชื่นชมต่างประทับใจ หลักๆแล้วก็มาจากฮอลลีวูดประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง เราลองนึกดูครับว่าอะไรบ้างที่มาจากซีกโลกตะวันออก หรือประเทศที่เป็นภัยคุกคามสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ก็มี TikTok ที่เป็นของจีน หรือการค้าขายผ่านอีคอมเมิร์ซที่มีการพัฒนาจากประเทศจีน แต่เมื่อเทียบสัดส่วนแล้วก็ยังห่างกับอเมริกาหลายช่วงตัวครับ แต่สิ่งที่ทำให้สหรัฐอเมริกาเสื่อมความนิยม นั่นก็เพราะว่าแกนของสิ่งที่สหรัฐอเมริกาเอามาใช้ ส่วนมากแล้วมาจากเทคโนโลยีทางการทหาร ส่วนทางจีนหรือทางซีกโลกตะวันออก มีพื้นฐานมาจากเรื่องของการค้าขาย แกนของความคิดของสหรัฐอเมริกามาจากเรื่องของการทำลายล้าง แล้วประยุกต์มาเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ถึงแม้ว่าประโยชน์ที่ได้ มันจะเป็นประโยชน์มหาศาลก็จริง แต่แกนของความคิด มันเกิดจากความคิดที่ต้องการทำลายล้าง มันได้ถูกฝังอยู่ในสิ่งที่นำเสนอออกมา ความรู้สึกของผู้คนก็เลยสัมผัสได้ และ เริ่มหันไปให้ความสำคัญกับเรื่องของปากท้อง การปฏิบัติตัวของสหรัฐอเมริกาต่อประเทศต่างๆทั่วโลก ก็ล้วนแล้วแต่มาจากแกนการที่ต้องการทำลายล้างผู้อื่น นี่จึงทำให้สหรัฐอเมริกา เกิดความเสื่อมถอยที่ไม่ได้เกิดจากภัยคุกคามจากภายนอกแต่อย่างใดเลยครับ